โอ้ยมาอากลากงามแต่เดือนแต่เดือนเด้อพี่น้องเฮา ป้าดลูกไส้ผมไม่ได้ใส่อีกเนี่ย อันใดเขาว่านี่เนี่ย
สร้างจ้ะ
อันใดเขาว่าเนี่ย
บ่ว่านี่มีใบจ้ะสร้าง
มีใบ
จ้ะสร้างอุดร
สร้างอุดร
ค่ะ
ลูกสร้างอุดรที่เบอร์ห้าเนี่ย
สร้างน้อย
บุ้ยพี่น้องเฮา
เจ็ดเดือนจ้ะ
โอ้ยให้เบิ้งก่อนเลยเอา
จ้ะ
ให้เบิ้งก่อนเลยนะครับผม
สร้างน้อย แต่ว่าเพิ่นแท่งดังไหมไหมจ้ะเจ็บดัง
อ๋อป้าดเขาแก้วครับพี่น้อง
เพิ่นเจ็บดังเลยจ้ะเพิ่นแท่งดังไหม
พ้นเขาควายใหญ่ไปเขาแก้ววงเขาเปิดดีครับพี่น้องตาเยี่ยวบลูไดมอนด์
หน่อยโอ้โหจ้ะ
นะครับผมพุ่น
ตลาดของเขาเบิ่งอยู่
ข้ออ่องอึกบักข้าวโบโบกำไรเก่านาหลังเขาหมดครับ
จ้ะ จ้ะสร้างหน่อย
เออมีขวัญหาบเงินหาบทองขวัญตกสวง
ของเขาเบิ่ง ของเขาเบิ่ง
บักเถือกหน่อยติแม่จักเดือนแล้วนี่
จ้าเถิกหน่อยจ้ะเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
ค่ะ ใบ
ใส่ใบมันน่ะ
ใบสร้างนะเจ๊
มาแม่มาเบิ่งนะ
จ้ะ
ป้าดลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องให้เบิ่งก่อนเลยเอาขามเลยนี่
จ้ะ จ้ะ โอ้ยแม่จกตาโอ้ยขอโทษลูก
ช้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อพอเพิ่นเด้อ
ค่ะ
ไอ้หนุ่มน้อยมหัศจรรย์
ค่ะ
มีซื้อไปแม่
พ่อท่านมีค่ะให้พ่อตั้งให้
ที่เดี๋ยวตั้งให้
ค่ะ แม่เออสร้างน้อย
ยี่สิบห้าเมษาหกห้าเอาไว้ไว้นี่ตัวนี่
อ่า ค่ะเพิ่นมาได้เจ็ดเดือน
ยี่สิบห้าเมษา
จ้ะ
พฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา หกเดือน
จ้ะเออเบิ่ง
ปาดหกเดือนบนสูงแปดร้อยยี่สิบโลตีครับเนี่ย
จ้ะน้ำท่วมเพิ่นเลยออกมาซื่อ น้ำท่วมเพิ่นเลยปล่อย
โอ้ยนะพี่น้องเฮาพุ่นล่ะ
จ้ะ น้ำท่วมบ้านเพิ่นจ้ะ
ตาเยี่ยวนะครับพี่น้องเฮา
จ้ะ น้ำท่วมเลยปล่อย
พ้นเขาควายใหญ่เขาเปิด
จ้ะ จ้ะ
ไปเขาแก้วครับ
จ้ะน้อยๆที่ปี
กำไรเก่าหน้าหลังเขาเมื่อบ้านมีเสือนบ่
จ้ะ พ่อท่านมีค่ะ
หน้าจ่า
นาจ้า
เออบักหน้าจ่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นพ่อเด้อ น้ำท่วมเพิ่นบ่มีหม่องอยู่พ่อจ้า
บักหน้าจ่านะครับพี่น้องเบิ่งกำไรข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบเล่าครับพี่น้อง
นาจ้า จ้ะ จ้ะ
ป้านงามแห้งเด้อพี่น้องควายหกเดือนเด้เนี่ย
ค่ะนาจ้าลูกนาจ้าเด้อหัวจะแท่งดังจ้ะ
เอาเท่าไหร่ครับ
เอาสี่สิบสองค่ะ
สี่สิบสองเนาะ
ค่ะค่ะ
ลูกสร้างอุดรเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะบ่มีมามาให้กินมามาเบิดจ้ะเอาไป้เลี้ยงไงนะจ้า
โอ ป้าดพี่น้องเฮางามแห้งเด้อโอ้ย
ค่ะน้ำท่วม
ผมเห็นที่แรกผมวันโตเมียที่แรกเนี่ย
จ้ะ จ้ะนาจ้า
พุ่นขวัญสองทางเรา
ค่ะหูหูจ้ะ
ขวัญสองทางเอี่ยวเป็นแว่นตาเลยนะพี่น้องหัวโหนกหมอท้อง
จ้ะหัวจะ หัวจะออกนมจ้ะ
ป้าดนี่พี่น้องไปเขาแก้วเหลี่ยมมงมงอยู่นี่
จ้ะ นาจ้า
เฮ้ยขวัญหาบเงินหาบทองขวัญ
พ่อมาเอาไปเลี้ยงเด้อมามากับเบิดจ้า
ตกสวงครับพี่น้องเฮา บักหน้าจ่าเด้อพี่น้องเด้อ
นาจ้า
สี่สิบสองคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
ที่สิบสองคุยกันได้จ้า
ป้าดพี่น้องเฮางามงามงามพี่น้อง ลูกสร้างอุดรหนุ่มน้อยมหัศจรรย์ครับ
จ้า จ้าน้อยๆ
โอ้ยมีเงินเอาแล้วนี่ <laughs> สุดยอดเลยเด้อพี่น้องเด้อเบอร์หนึ่งนี่จองแล้วแต่อยากเบิ่งขวัญ
<laughs> เบิ้งขวนจ้า อยากเบิ้งขวัญจ้า
คันพ่วงไปแล้วสิว่าญาติกันอีกติบัดนี้
<laughs> เบิ้งขวัญเห็นไหมพะนะ
ควายท้อง
อันนี้ก็เจ็ดเดือนคือกันอันนี้น้อยๆนี่นี่หัวจะแท่งดังไหมเนี่ยเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
ควายท้องสีดอกเหล้ากำลังผัดขนครับพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งแท่งดังไหม
ว่าท่านเป็นเสียกจ้ะ จ้ะแท่งดังไหมคือกันกับตัวนั้น
อ๋อก็คือ
กล้วยน้ำท่วมบ้านเพิ่น
ขวัญเล่าเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ จ้ะ
ที่เห็นก็คือทางซ้ายเป็นขวัญตกสวงนะครับผม
เอาดูดูพอเบิ่งดูเอาเอาพอเบิ่งดีๆ
นี่ทางซ้ายทางซ้ายเป็นขวัญตกสวงตกสวาบ
สวย ค่ะ
ทางขวาเป็นขวัญพญานั่งเช้านั่งจาพญานั่งแท่นนะครับ
จ้า
เพราะว่าบ่ได้ตกสวงแต่ว่าอยู่เทิงๆนะครับนี่คืออยู่เทิงๆจังซี่คือด้านขวา
ตาก็สวย
เท้าพญานั่งแท่นนะครับผมตาแป๋วนกเป็ดน้ำครับพี่น้อง
ได้เจ็ดเดือน
พุ่นล่ะ ขวัญสองทางเอี่ยวเป็นหางหง นี่ดอกหนึ่งโอ้ยตาแป๋วนกเป็ดน้ำหูใหญ่ใบตองซาด
ค่ะ
งามเลยพี่น้องกำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้า
ค่ะ แต่แม่ท่านได้วัดอยู่เพราะว่าเขาเป็นเล็กหน่อยอยู่ได้เจ็ดเดือน
เท่าใดก็สร้างมันแม่
จ้า
ลูกเก้าจะเลื่อนครับ
คะแนน จ้าลูกก็จะเลื่อนจ้าแม่แม่สูงร้อยสี่สิบสองแม่สูงร้อยสี่สิบสอง
สิบเมษาหกห้า เข้าเดือนที่เจ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ
สิบเมษาหาเกิดก้อนบักหน้าจ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
บักหน้าจ่าวันที่ยี่สิบห้า
น้ำท่วมบ้านเพิ่นเพิ่นเลยป่วย
พุ่นหู
จ้า
<laughs> อีนางนี่เกิดวันที่สิบ
ค่ะ สวย
โอ้พ่อแม่นตาแป๋วนกเป็ดน้ำแม่ตาเยี่ยวครับ
อ่ะ เอ้ยสวยแม่
ตาเยี่ยวสวยเด้อพี่น้องเด้อ
ทานี่ก็สวยแต่ว่า
ตาเยี่ยวสวยนะครับผม
มาเอาไปเลี้ยงซอยนะจ้ามามากับเมิดบ้าน
เท่าใดล่ะแม่
ห้าสิบเก้าคะแนนค่ะ
ห้าสิบเก้า
ค่ะ
ลูกเก้าเจริญเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะส่งไปส่งไปนั่น
คุยกันได้นะครับผม
แม่บ่มีมามา
ห้วยเอาไปน้ำกันยังพี่น้องอีนางน้อยกับบักหน้าจานี่แหม่
ค่ะ
งามให้ครับพี่น้อง
เอายางไม่พอเบิ่งแต่ลูก
เอาไปอยู่น้ำกันให้มันทับกันรวดว่ามันใหญ่ขึ้นนะครับผม
ค่ะเอายางยางไม่พอเบิ่งลูก จ้า เล็กน้อยน้ำกัน
มาลูกมา
ค่ะ
ห้าสิบสองคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
ห้าสิบเก้า
โอ้ห้าสิบเก้ามันมาลงเร็วเถอะ
จ้า
<laughs> นี่แล้วเดี๋ยวลงแบบเนียนๆนี่ว่าพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งไทย
คุยกันได้ค่ะคุยกันได้ค่ะลูก ยางไม่พอเบิ่ง
ควายเขาก็ได้เข้าเดือนที่เจ็ดครับพี่น้องมัน
คุยกันได้ค่ะลูกละ
แม่ห้างเปิดสินทั้งไส้เด้อพี่น้องเด้อ
ว่าท่านเป็นเสียกแล้วค่ะเพราะว่า
สูงสูงพ่อบันกันครับ
ค่ะว่าท่านเป็นเสียกเพราะว่าเพิ่นสวมท้องไหม
แต่ว่าสีเตี้ยก็บักหน้าจ่าอยู่
น้อยหนึ่งอ่ะ
นะครับผมนิดเดียวนะครับพี่น้อง
เพราะว่า
บักหน้าจาอันเป็นสร้างอุดรเด้อนะครับผมที่นางนี่เป็นเก้าจะเลื่อนเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
มันโตนี่พ่อแม่ที่ผมมันไล่สดเมื่อนั้น
แมน แมนเพิ่นเลยว่าเพิ่นจวงอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นอยากเห็น
โอ้ย พลาดแล้ว ก็คือมีขวัญตกสวาบกับขวัญเท้านั่งจาพญานั่งแท่นนะครับผม
จ้ะ ค่ะ เพิ่นเพิ่นก็ว่าจวงซื้อดอกเพิ่นบ่ทันได้นั่นจ้า
แม่นครับ จองปาก
จ้าเพิ่นว่าเห็นขวัญกัน
เออจองปากได้ปาก
จ้า ค่ะ เห็นขวัญกัน
<laughs> หาสิบเก้าคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
คุยกันได้ค่ะ
พี่น้องตาเยี่ยวเด้อพี่น้องเด้อสวยเล็บม่นนะครับผมกำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าเก่าเจริญครับพี่น้องพวกเงินอุทัยเขาว่าไม่ได้ทางใดอยู่แม่
เดี๋ยวมาเลย ว้าบิ๊กเบิร์ด
ลูกบิ๊กเบิร์ด
แม่นค่ะ
เอาบิ๊กเบิร์ดกับลูกเงินอุทัยเดี๋ยวล่ะ
พี่อ๋อ
ครับผม
แม่เขาว่า อันแถวแถวนั้นน้ำท่วมจ้าเพิ่นเลยว่าปล่อยให้แน่พระท่าน
อ๋อครับผม อ๋อ
จ้ะ
โอ้ตัวนี้
ค่ะ
ไปเขาแก้วครับพี่น้องเฮาไปเขาแก้วเหลี่ยมมงมงอยู่นี่นะครับผมโอ้ย
หูหูจ้ะ
นี่ขวัญหาบเงินหาบทองเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้บูไดมอนด์ครับพี่น้องเนี่ย
จ้ะ พอเบิ่งหูหูจ้ะ
ตาเพชรบูไดมอนด์ครับ
ค่ะ
ขวัญสองทางดอกหนึ่งเอี่ยวหัวโหนกนะครับพี่น้อง
ค่ะ
ควายกำลังผัดขนครับพี่น้อง นี่ทั้งไทยเล่าอันนี้ถ้าญาติปูเงินอุทัยเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานเงินอุทัยนะครับบิ๊กเบิร์ดนะครับผม
ส่ง ค่ะส่งเป็นพี่เขาอยู่
สิบห้ามกราคมหกห้า
เป็นพี่เขาอยู่จ้ะ
สิบห้ามกราคมเก้าเดือน
ค่ะเป็นพี่เขาอยู่
สิบเดือนเข้าเดือนที่สิบพอดีนะครับพี่น้องเฮา
ค่ะ แม่แม่ไทยเลยจ้ะแม่เป็นไทย
เดือนที่สิบพันเต็มแต่ว่าแม่เป็นควายไทยบ้านเนาะแม่เนาะ
โอ้ยไทยบ้านค่ะ
พอลูกบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้ล่ะมาโอ้จับเรื่องนะครับพี่น้องอันนี้บูไดมอนด์เด้อพี่น้องตากำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับ
ค่ะ ให้พอช่วง
ตาแป๋วนกเป็ดน้ำบูไดมอนด์ครับพี่น้องกำไรอ่องเอิบบักเผาผูกโบ
พ่อไปเลี้ยงซอยนะจ้า
ข้ออ่องเอิบบักเผาผูกโบค้นเขาควายใหญ่ครับพี่น้อง
ให้พอเขาเบิ่งก่อน
กลางเปิดดีนะครับนี่เบื้องหลังเราเท่าใดล่ะครับเนี่ย
หาสิบหาคะแนนค่ะคุยกันได้
ห้าสิบห้า
ค่ะคุยกันได้ค่ะ
มันพอมีใสเด้อพี่น้องเฮาลูกบิ๊กเบิร์ดได้นี่
ค่ะ แห้งๆบ่มีมาใหม่กิน
ถ้าญาติหลานปูเงินอุทัยครับ
อ่าเลยมานั่นให้เพิ่นจ้า ต้องดักเพิ่น
งามแฮงอีหลีพี่น้องบิ๊กเบิร์ดนี่โอ้ยผมไปเห็นลูกเงินอุทัยมื้อวานมื้อก่อนนี่แม่บักเถิกแม่
ค่ะ
งามงาม บักเพชรอลังการนั่นซื้อมัน
ไง จ้า อันนี้แม่เพิ่นเป็นไทยเลยจ้ะ
นี่พี่น้องเด้อลูกบิ๊กเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อเบอร์สองนี่ครับผมห้อยเอาไปน้ำกันรวดพี่น้องเบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็บักหน้าจ่าเด้อพี่น้องเด้อ อ่าบักหน้าจ่านี่มหัศจรรย์เลยเด้นี่
รอเนี่ยสิ
เอาพี่น้องเฮาห้าสิบเท่าไหร่ก็แม่
อันนี้หาสิบห้าค่ะ
ห้าสิบห้าเอาโอเคครับผม
อ่าผู้สาว
เบอร์สี่นี่แม่สาวเนาะแม่เนาะอันนี้
จ้าจ้า
สายไหนแม่สายกลมสายบ้านติ
จ้า ขายบ้านๆขายกลมจ้า
สายบ้านๆสายกลมสายพัฒนาเนาะ
จ้าขายพัฒนาจ้าพูดใกล้เป็นสาวเลยจ้า
มีหยังในท้องบ่
บัวค่ะ <laughs> แต่ว่าเพิ่นอ้วน
เออมีหูฟ้อนอุดรธานีมีขวัญหาบเงินหาบทองครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นแม่สาวเด้อมีอาการติดสัตว์ไปแม่
ว่าท่านมีค่ะ
บ่มีเนาะเป็นแม่สาวเนาะ
ค่ะแต่ว่าเอาไปเลี้ยงก็สิบ่โดนหรอกค่ะ
ก็บ่ดนครับพี่น้องเฮาเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันเริ่ม
พอใกล้เป็นสาวแล้ว
สิเละๆแล้วแม่
ค่ะ
นี่แม่ห้างเปิดสินซ้ายขวาแล้วพี่น้องเฮา
เอาไปพัฒนานี่เลยจ้า
ตัวนี้อยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่าเนาะแม่เนาะประมาณร้อยสามสิบครับพี่น้องประมาณเด้อาจจะบ่ถือ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
อ๋อได้อยู่เนาะแม่
จ้า ค่ะ
ร้อยสามสิบ
จ้า
ประมาณนั้นนะพี่น้องเฮา
สายกรม สายกรมปศุสัตว์
สายกรมปศุสัตว์ลูกพัฒนาเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเอาไปพัฒนาเนี่ยจ้า จ้าไปพัฒนาเนี่ยจ้า
นี่มีขวัญสองทางสองดอกนี่เอี่ยวมาชนกันเป็นนกยุงลำแพนครับพี่น้องมีหูฟ้อนอุดรธานีนำเด้อดิ
ค่ะ หูหูเลยจ้า จ้าหู
กำไรเก่าหน้าหลังครับพี่น้อง
ค่ะ
เล็บโอ้เล็บโขใหญ่ดีเนาะแม่เนาะพูดล่ะ
จ้า
เล็บโขใหญ่เล็บผ้าโอ้มาคือยืนนิ่งดีแท้แม่
เอาไปพัฒนาเนี่ยจ้า เอาไปกินมาม่าแน่มาม่าไอ้แม่หมดแล้ว
เอาเท่าไหร่แม่เบอร์สี่นี่
สี่สิบหกคะแนนค่ะ
สี่สิบหกคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ค่ะ
น้องเฮาไปอยู่นำบ่ดนดอกพี่น้องอาการใกล้สิมีอาการสิติดสัตว์แล้วเนี่ยเพราะว่าเบื้องทั้งท้ายแล้วมัน เริ่มเปิดแล้วนะครับผมนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยส่งสิมีอาการติดสัตว์เนี่ยจักหน่อยล่ะพี่น้องแต่ว่าหังบ่ทันได้ขึ้นอีหลีเนาะแม่เนาะ เด้อพี่น้องเด้อเบอร์สี่เด้อสี่สิบหกคะแนนคุยกันได้เนาะแม่เนาะ
ค่ะคุยกันได้ค่ะ
โอ้สวยๆเด้อพี่น้องนี่เบื้องหน้าเรานี่ควายกำลังเปลี่ยนขนเอาจังซี่ล่ะพี่น้องไปเป็นแม่คอกเนี่ย เราไปใส่พอเอาครับ เพราะว่าเคียงเราดีอยู่
สามสิบค่ะอันอันมือนั่นละอันเพิ่นเพิ่นมาจีบแล้วเพิ่นมาอยากเบิ่งขวัญ
อ๋อ โอ้ยมาเจียบอยากเบิ้งขวัญ
ค่ะอยากเบิ่งขวัญ
โอ้ที่ว่าผมมันไล่สดลงนั่นบ่
ค่ะเพิ่นเพิ่นโทรมาอยู่แต่ว่าอยากเบิ่งขวัญก่อน
อ๋อ ก็มีขวัญหาบเงินหาบทองครับผมแล้วก็เอี่ยวมาตกสวงนะครับผม
เบิ่มเขาว่า
เอี่ยวมาตกสวงแล้วก็
ค่ะ
นี่เนาะอันนี้แต่ว่าบ่มีขวัญทัดดอกไม้อันเบิ่มเขาว่าผมไล่สดมือนั่นเนาะ
ค่ะ เบิ่มเขาว่าค่ะค่ะแม่นค่ะ
นี่โค่นหางปิดดีหางยาวพัวเลยพี่น้อง
เพิ่นเลยว่า ให้คุณกวนเบิ่งขวัญให้แน่พะนะ
ครับผม อุ้ยหางยาวพัวเกือบฮอดขี้ดินครับ
ค่ะ สูงร้อยยี่สิบเก้า
ร้อยยี่สิบเก้า
ค่ะ
วัดเบิ่งแล้วเนาะแม่เนาะ
ค่ะเขาเขาว่ายี่สิบเก้าแต่ว่าอันนี้ยี่สิบแปดซะ
อันนี้ขวัญ ขวัญสามเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยขวัญสามนะครับผมเอี่ยวข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตาเยี่ยวครับพี่น้อง
ค่ะเอาลูกให้พ่อเบิ่ง
ตาเยี่ยวมีขวัญสองทางดอกหนึ่งนะครับผม
ค่ะ หัวนกๆจ้า
ขวัญกลาง โค่นเขาควายใหญ่วงเขาเปิดดีนะครับผมพี่น้องเฮาตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเอิกบักเผากำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับ
เยี่ยมจ้ำ จ้าหัว ค่ะ จ้า นี่ขวัญ ค่ะมาเอาเด้อจ้าเด้อ
เขาหมดครับพี่น้องมือนั้นให้เบื้องนิดเดียวเนาะแม่
ค่ะ
มือนี้ให้เบื้องเต็มเต็ม
ขวัญ อยากเห็นขวัญให้เขาว่า
เออมีขวัญสามเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งให้แน่
คันแม่นเว้าติดตลกขวัญพระเจ้าสามหำ
<laughs> ขวัญสาม
<laughs> ว่ามีขวัญสาม
ด่ากันต้นๆจ้ะ
<laughs> มีขวัญสามดอกคันหาดอกกับเจ้าหาพระองค์ครับ
จ้า ค่ะแต่ของเพิ่นว่ายิบเก้าสูงยิบร้อยยิบเก้าแต่ว่า
แล้วพี่น้องเฮา สัมมาปีแนวสิว่าไปนะครับ
เออแต่ว่าอันอาจสิถึงแน่บ่ถึงก็ยิบร้อยยี่สิบแปดไป
อ๋อประมาณร้อยยี่สิบแปดเนาะ
ค่ะ จ้ะแต่ว่าเจ้าของว่าร้อยยิบเก้า
ก็ไข่เป็ดไข่ไก่ครับแม่เบอร์สี่
ค่ะ
แม่เอาเท่าใดล่ะบัดนี้
อันสี่สิบเก้าคะแนน
สี่สิบเก้าเบิ่มเขาว่าเนาะ
ค่ะ เบิ่มเขาว่าคุยกันได้จ้ะเล็บก็งามจ้ะ
เบิ่มเขา <laughs> เบิ่มเขาว่าเด้อพี่น้องเด้อ
ดากต้นต้น
นี่มีขวัญ หาบเงินหาบทองแล้วก็ตกสวงนะครับพี่น้องเฮาข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบสามอ่องนะครับพี่น้องสวยงาม สมคำล่ำลือครับพี่น้องเง่าอาดลาดหางเง่าพัวนะครับผมเพิ่นเอาแชมพูสาให้ที่บุ
<laughs>
นะครับผมนี่งามเด้อพี่น้องเด้อ เท่าไหร่ก็แม่
อันสี่สิบเก้าคะแนนค่ะ
สี่สิบเก้าคุยกันได้
คุยกันได้ค่ะ
เอาโอเค สี่สิบห้าให้บ่
<laughs> คุยกันได้ค่ะ
เอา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 โอเคครับพี่น้องเบิ่มเขาว่าเด้อเบอร์สาม
เขาว่า หัวหนกโหนก
ผู้ไทยเขาว่าตัวนี้ก็ขวัญตกสวาบเพื่อกันครับพี่น้องขวัญตกสวาบ
ค่ะ
ขวัญหาบเงินหาบทองแล้วก็ขวัญหาบแอกครับ
ข้างหน้า
โอ้ยผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยครับ
ขวัญ จ้ะ อันนี้แม่เขาสูงเลยจ้ะอันนี้เห็นหอดแม่เขาจ้ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะแม่สูงเลยสี่สิบเอ็ดจ้ะ
แม่สูงร้อยสิบเอ็ดตัวนี้
แต่ว่าเป็นแม่กล้วยบ้านจ้ะ
ผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยครับพี่น้องแล้วก็แก้มจ้ำสองจ้ำ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ซ้ายขวาข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบสามอ่องเบอร์แปดเนาะแม่เนาะกำไรเก้าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับ
จ้ะ จ้ะอย่ามาลูกค่าเบอร์แปดค่ะ ค่ะสูง
โอ้
ก้นมาก้นเอาพอเขาเป็นก้นนี่
สูงซ้ำบักสร้างซ้ำบักหน้าจ่าเลยตัวนี้
ค่ะ
อ๋อ
คะแนนกันน้อย
มานี่เร็วแท้เดี๋ยวนี้อย่าเฝ้าไปดม
ๆ
ขวัญแม่ห้างเปิดสินสองดอกซ้ายขวาครับพี่น้องหางเง่าพัวดีดีครับ
ไปกินนมเขาสิไปโดนนมเขา ค่ะ
เอาแชมพูสะเด้นี่
<laughs>
<laughs> หางเง่าเง่าพัวพัวจังซี่นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
โอ้คนเขาควายใหญ่เปิดดีดีครับพี่น้องขั้นซ้อนเด้อ
ค่ะ คะแนนกันน้อยๆค่ะ
หน่อยซ้ำใดเนี่ย
สามสิบเก้าห้าร้อยจ้ะ
สามสิบเก้า
ค่ะ เอ้า
บุ้ย แม่นบ่
ครับ แม่นสามสิบเก้าห้าร้อยจ้า
คนเต้นสับกันเลยได้สามสิบเก้าห้าร้อยนี่
สามสิบเก้าห้าร้อยเอ้า
ที่
จ้า
เว้าแล้วต้องเฮ็ดเด้
จ้าให้ให้เพิ่นไปพัฒนาค่ะ
<laughs> เอาเว้าแล้วต้องเฮ็ดแม่จูงแล้วอ้อมจักบาทเด้อ
จ้า เออ
ให้แฟนเพจเราเห็นครับพุ่นพี่น้องเฮาขวัญสองทางสองดอก
เออ จ้า จ้า มันบ่มีมามากินไหมจ้า
เอี้ยวเป็นแว่นตาเลยนะครับผม
บ่มีมามากินหมดมามาแล้วเอาพ่อ้แม่เอาไปเลี้ยงแล้วจ้ะเด้อ
โอ นี่พี่น้องเฮาเบอร์แปด
อ่ะสามสิบเก้าห้าร้อย
โอ้ผมเชียร์เลยเด้อพี่น้องเบอร์แปดนี่งามครับพี่น้อง
แม่นแม่เขาก็สูงมึงเบิ่งเบิ่ง
สามสิบเก้าห้าร้อยเนาะแม่เนาะ เอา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 โอเคครับ อันนี้เบอร์เจ็ดดิแม่
จ้าค่ะ
ภูเก็ตนี่ก็สวย
ค่ะ
เบอร์เจ็ดนี่เบิ่มเขาว่าแม่นบ่คือจักใดนี่
เพิ่นอยู่เนี่ยจ้ะบ่มีใบซื้อ
บ่มีใบ
จ้าค่ะ
โอ้ตัวนี้ตาแป๋ว
สวยจ้ะ
ดากมึงดากเพิ่นเลย
บูไดมอนด์ครับพี่น้องอันนี้มีขวัญหาบแอกแล้วก็จอมพญานางเงินนางทองดอกหนึ่งเด้อนี่เนี่ย
ค่ะ
จ้ะ
เนี่ย
เพิ่งดากเพิ่นเนี่ย
แล้วก็ขวัญหาบแอกครับพี่น้อง
เพิ่งดากเพิ่นเนี่ย
แล้วก็ขวัญตกสวงตกสวาบ
มีแม่สร้างเปิดถิ่นบ่เบิ่งให้แหน่
ไฟหน่อยต้นแม่มีแม่
จ้า
จ้าค่อยหน่อย
ห้างเปิดสินใส่ขวา
เขาก็ได้เจ็ดเดือนค่ะ
ค่ะ
เจ็ดเดือน
ค่ะ
จ้า
น้ำท่วมก็เลย
ไปเขาแก้วครับ
น้ำท่วม
น้ำท่วม
นี่
ไปเขาแก้วจ้ะ
เลยเอาเอามาปล่อยออกมาจ้ะ
พ้นเขาควายใหญ่ว่องเขาขั้น ซ่อนไปเขาแก้วครับพี่
จ้ะ
หูหูตั้งหาก
น้องเหลี่ยมม่งม่งโยนนะครับ
ประมาณนี้
น้ำท่วมบ้านเพิ่น
ขวัญสองทางสองดอกเอี้ยวเป็นแว่นตานะครับผม โอ้ดอกหนึ่งแต่ว่าเอี้ยวมาเป็นสองครับพี่น้องหัวโหนกหมอท่อง ไฟเขาก็ได้จักเดือนกว่าแม่
เจ็ดเดือน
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 ค่ะมิแต่คุยหน่อยเมื่อจ้าน้ำ
จ้ะ ทุกคนหน่อย
แม่เอาเท่าใดนี่
ท่วมบ้าน
ตามบ่ห้าร้อย
สามสิบเก้าห้าร้อย
จ้า
ค่ะ
ใส่ละเบอร์แปดบ้างหัน
เออแปลไปแล้ว
เอาไปคู่กันเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์แปดกับเบอร์เจ็ดนี่สามสิบเก้าห้าร้อยตัวละสามสิบเก้ามีขวัญหาบแอกนี่เห็นว่าพี่น้องสองดอกนี่ยุ่นเนี่ย
เพิ่งดากให้แน่ดากอ่อนซ่อนดากทั้งหีงามหีก็งามเขาก็งาม
ครับผม เส้นเสือเด้อ
งาม
นี่เด้อพี่น้องมีแม่ห้างเปิดสินใส่ขวาสองดอกครับ สามสิบเก้าห้าร้อยที่แม่
ค่ะค่ะ
ห้วยเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเอาไปน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่านอน
สามสิบเก้านี่แม่
ค่ะ
คุยกันได้นี่เอาไปสองตัวนี่
คุยกันได้ค่ะ
ลงเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
โอ้งามงามเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปส่งเอาไปส่ง จูงไปส่ง
อ้าแม่ดวงตานับมือแห่งอันตรายครับพี่น้องเนี่ยเอาบักหน้าจาไปน้ำนี่พี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ค่ะ น่าจะจะไปดูนมเขา
ยืนเฮี้ยงกันเนี่ยจะมันงามให้ผุนเบิ่งได้ไหมเอาแม่จับไว้จังซั่นล่ะแม่
ไปดูนมเขาเลย
พุ่นนี่ขึ้นปกเลยนี่
เอาไว้ใกล้บ่ได้เลยอันน่าจะไม่ได้ไปดูนม้เขา
โอ งามงามงามเด้อพี่น้องเด้อผมให้เบิ่งผมเอาขึ้นปกเลยนี่พุ่นล่ะ
น่าจะ
บักหน้าจานี่นุ่มน้อยมหัศจรรย์นี่นางนี่ก็สาวน้อยมหัศจรรย์ครับพี่น้อง สามสิบเก้าห้าร้อยเนาะแม่เนาะเบอร์เจ็ดเบอร์แปดเนาะตัวละสามสิบเก้าห้าร้อยครับพี่น้องสิบนี่ก็ท้อกัน
ค่ะเบอร์เจ็ดก็ได้ค่ะ ค่ะสามสิบเก้าห้าร้อยค่ะ
สามสิบเก้าห้าร้อย ห่วยมันสิบ่เหมือดติแม่ ตัวนี้มีขวัญหาบแอกครับมีขวัญสายสะพายหาบแอกเด้อพี่น้องเด้อนี่
คุยกันได้อีกแล้วจ้ะคุยกันได้อีกจ้ะ ค่ะ คุยกันได้อีกจ้ะ
ดอกหนึ่งนะครับผมแล้วก็
บ่มี บ่มีมามาเลยปล่อยไป
ข้ออ่องเอิกบักเผา
จ้ะปล่อยไป
<laughs>
ให้เพิ่นไปเลี้ยงซอย
ข้ออ่องเอิกบักเผาผูกโบครับพี่น้อง
หัวโหนกค่ะ
โอ้หัวโหนกหมอท่องเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ตาเยี่ยวนะครับผมขวัญสองทางสองดอก
ค่ะ ค่ะ
เออเยี่ยวเป็นหางหงขมวดเป็นนกยุงลำแพงชนกันครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งทั้งไทย
ค่ะ พอเขาเบิ่ง ให้พ่อหา
นี่แม่ห้างเปิดสินซ้ายขวาสองดอกเลยครับพี่น้องเฮานี่
ให้พ่อหาแม่ไม่ให้ ค่ะ อ่า
สองจิ้มเด้อพี่น้องตัวนี้เด้อ อันนี้อันใดเขาว่าแม่นี่
อันนี้เฮือนอุทัยเขาว่าสายอุทัยจ้ะเขาว่า
เงินอุทัยเขาว่าสายอุทัยเขาว่า
จ้า
มีขวัญหาบเงินหาบทองแล้วก็ขวัญสายสะพายนะครับพี่น้องเฮา
ค่ะ ไม่ใช่เด็กหน่อยมื้อนี้จ้ะ
สวยๆเบอร์สิบนี่ก็สามสิบเก้าห้าร้อย
สามสิบเก้าห้าร้อยที่กันจ้า
เฮ้ยกำไรเก่าด้านหลังกำไรหาด้านหน้าครับพี่น้อง
ค่ะ คุยกันได้ค่ะคุยกันได้คือเขา
สิเอาตัวใดก็สร้างได้พี่น้องผมฝากบักหน้าจ่าน้ำเด้อตัวหนึ่งเด้อ
ค่ะคุยกันได้คือเขาจ้ะ <laughs>
พอพันมหัศจรรย์เล่ๆลูกสร้างอุดรนะพี่น้องพุ่นล้อแห้งพุ่นเห็นว่ายืนอยู่พุ่นน่ะ
จ้ะคุยกันได้จ้ะ จ้ะ
โอ้เขาทา สามสิบเก้าห้าร้อยที่แม่เบอร์สิบเนี่ย
สามสิบเก้า ค่ะสามสิบเก้าห้าร้อย
ปาด
อ่ะอันนี้ก็คือกัน
มาเบอร์หกเนี่ย
คือกันราคาเดียวกัน
เบอร์หกก็สามสิบเก้าห้าร้อย
จ้ะ
ห่วย
คุยกันได้เบิดจ้ะ
มันสิบ่หมดติ
<laughs> มีแต่เด็กหน่อยมาเลยจ้ะ
เอ้ยตัวนี้แหงอ่างแห้งครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้มีแต่เด็กหน่อย น้ำท่วมก็เลยเอาออกมาจ้ะ
ป้านมันคือพี่แท้แม่
จ้ะ <laughs> หัวนกนก
วันมันลอยใส่กันแล้วติ
<laughs> จ้ะ
วันบักหน้าจ่าลอยใส่มันแล้วติ <laughs> ตัวนี้อ้วนตุกปุกอยู่ครับพี่น้องป้าเป็นแต่อุ้มลูกดีให้ครับพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ อ่าง
มันมีหูฟ้อนอุดรธานีครับ
ค่ะ
ปีกผีเสื้อเขาเต็มวงตาเลยครับพี่น้องคุณหัวโหนกคุณหูฟ้อนอุดรธานีครับ
ค่ะโอ้ ค่ะ อ่า ค่ะ
นี่ขวัญสองทางสองดอกเอี้ยวชนกัน
เอาไปพัฒนานะจ๊ะเด้อ
สวยสุดนะครับพี่น้องคุณหูฟ้อน
ค่ะ
ขวัญหาบเงินหาบทองนะครับผมกำไรเก่าหน้าหลังครับ จักปีแล้วเนี่ย
เจ็ดเดือน เออ
เจ็ดเดือน
เออ
บุ้ย
เออ
เอาเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามสิบเก้าค่ะ
สามสิบเก้าห้าร้อยคือกัน
ห้าร้อยบ่ ห้าร้อยคือกัน
เอามันสามสิบเก้าห้าร้อยจักโตแล้วมือนี่แม่
ห้าร้อย คุยกันได้อีกคุณแหล้ว
ป้าพี่น้องหางพัวเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่นี่แม่นี่
จ้า จ้า จ้าคุยกันได้จ้า
โอ้ยเอาแม่นี่เราเอาบัก หน้าจาไปนำเด้อพี่น้องเด้อผมมักแห้งให้นะครับผม มีเงินสิเอาอยู่บักหน้าจาเนี่ย
<laughs>
<laughs> มันงามเด้อพี่น้องเด้อถุงเท้าขาวอาดลาดเลยตัวนี้นะครับผม นี่ก็ ขวัญตกสวาบ สวยงามครับพี่น้อง เขาขั้นซ้อน เอิกบักเผาผูกโบสามอ่องครับ
จ้าจ้าจ้า
บู
ทางพี่ทางพี่จ้าให้พ่อเขาเบิ่งลูก
๊ย นี่ก็หัวโหนกอันนี้หัวนั่นอันนี้ก็มีฟ้อนอุดรธานีอีกเด้อพี่น้องแต่ว่าเก่าเนาะเมีย
ตาเตี้ยมเจียมจำหัวนก ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ขวัญสายสะพายดอกหนึ่งอยู่ตรงกลางเลยครับพี่น้อง
เลขเก้า ค่ะ
แล้วก็ขวัญหามเงินหามทองมามาเป็นขวัญเท้านั่งจาพญานั่งแท่นนะพี่น้องเด้ออยู่เทิงกระเพาะ
หันข้างให้พ่อเขาเบิ่งจะเห็นเลขเก้า
นะครับผมเงาๆเลยให้เบิ้งเงาๆครับพุ่นล่ะ
ค่ะเงี้ย จ้ะตัวนี้เงา
โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้องนี่
ค่ะ
นี่
อันนี้ส่งไหลก็มูจักหน่อย
ขวัญพญานั่งแท่นสองข้างเลยครับพี่น้องแล้วก็ขวัญหาบแอกแล้วก็ตัวนี้ขวัญหาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม สี่หาครับตัวนี้ขวัญหาพระองค์ครับ
คะแนนหลายก็เขาจักหน่อย
หลายเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเก่าเขาว่าติ
ค่ะ
เง่าครับพี่น้องเฮาเง่าอาดลาดกำไรเก่าหน้าหลัง
ค่ะ ค่ะหัวโหนกโหนกค่ะ
เง่าเลยพี่น้องผู้ใดหาเง่าๆนี่
ค่ะ
หลายก็เขาหลายบันไดแม่
แล้วก็สี่สิบแปดคะแนนค่ะ
โอ้ยมันบ่หลายซ้ำบัก สร้างบักหน้าจานี่ดอกนะครับผม
สี่สิบแปดคะแนน มาไปเลี้ยงซอยได้เลยจ้า
พ่นเขาภายในวงเขากันซ่อนไปเขาแก้วครับพี่น้อง
ให้พ่อเบิ่งกันจ้า
สวยงามครับพี่น้องผลกำไรเก่าหน้าหลังเขามัดนะครับผมเท่าใดก่อ
ค่ะ สี่สิบแปดคะแนนค่ะ
สี่สิบแปดคุยกันได้เนาะ
คุยกันได้ค่ะ
เหมือดไปแม่ควาย
หมดแล้วจ้า
เหมือดแล้วเนาะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดเฮาอันนี้ถือว่าผมเปรียบให้เป็นตลาดน้อยตลาดนัดน้อยคนสร้างตัวเลยเด้ เป็นไดแม่เฮ็ดมานี่ครบสองปีไป
ครบแล้วจ้า
ครบแล้วเนาะเป็นไดเฮาเศรษฐกิจเฮาตั้งแต่เฮ็ดมาเนี่ย
ค่ะ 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 ก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ดีขึ้นเรื่อยๆ แม่นสิได้น้อยก็ค่อยเป็นค่อยไปขยับไปเรื่อยๆจ้ะ
ค่อยเป็นค่อยไปครับพี่น้องเฮาแต่ว่ามาชุดนี้ผมขึ้นปกเด้อพี่น้องเฮาอากลากอยู่เด้อพุ่นล่ะ
ค่ะมีแต่เด็กน้อย <laughs>
งามแฮงเด้อ
เอาเด็กน้อยไปเลี้ยงเลยจ้า
เอาไปเลี้ยงแล้วว่าแนะนำก็คือบักสร้างน้อยเด้อพี่น้องเด้อบักหน้าจาเนี่ยแล้วก็มีแม่เบอร์หนึ่งเบอร์สองหยังเนี่ย
ลูกเต้า จ้าจ้าเด็กน้อย
นะครับผมมีใบมีหลอดนี่จังคู่กันนี่เบอร์หนึ่งเบอร์ห้านี่งามแฮงเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ คะแนนกับหมอหมอเพราะว่า
ครับผม
อันน้ำท่วมบ้านเลยจ้ะก็เลยก็เลยเอาออกมาจ้ะ
อ๋อ ครับผมน้ำท่วมบ้านเลยเอามาเนาะ
เลยเอามาปล่อย
ครับผม
แต่ว่าจำเป็นเพิ่นก็บ่ปล่อยดอกเพิ่นว่าจ้ะ
ครับผม แม่ก็มาปล่อยต่อ
จ้า <laughs> แม่บ่มีมามาเลี้ยงแม่ก็เลยปล่อยต่อ
<laughs> ครับผมครับผม
ค่ะ
ก็ว่าเป็นหยังนะครับผม อันนี้ก็มีสามแม่อยู่นำกันเด้อพี่น้องเนี่ยเนี่ย
ให้ ค่ะให้พ่อแม่เพิ่นเอาไปเลี้ยงซอย
ธุรกิจครัวเรือนเลยเด้เนี่ย <laughs>
ค่ะ <laughs> มีแต่พี่ๆน้องๆค่ะ
เอาเอาเอาว่าเป็นหยังพิกัดเฮาอยู่ไสแม่
อันบ้านม่วงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นหมู่สิบห้าจ้ะ
ครับผมแม่ดวงตาคนดังแห่งยุคเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรครับ
แม่ดวงตาค่ะ ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดศูนย์เก้าเก้าค่ะ
เอาพี่น้องเฮา
เปิดทุกมือแล้วจ้ะ
ครับผมมาชมได้ซุมื้อตลอด
ทุกมือค่ะบ่มีมือหยุดค่ะ
โทรหาได้ตลอดนะครับผมตลาดนี่เปิดทุกมื้อเด้อพี่น้องแต่ว่าลงคลิปนี่เป็นบางมื้อนะครับผม
ค่ะ ค่ะค่ะ จ้าค่ะ
เอาโอเคครับแม่เดี๋ยวจังมาพ้อกันใหม่เนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ